คุณมีปัญหาอะไรเนี่ย คุณไม่อยากไปไหนกับผม ไม่อยากอยู่ห้องเดียวกับผม คุณต้องการอะไรอ่ะ
อ๋อใช่สิคาบี ฉันควรจะดีใจใช่ไหมล่ะ โอ้ว้าว เราได้อยู่ห้องเดียวกันเลย และดูสิมีแค่เตียงเดียวด้วยเนี่ยถ้างั้นคุณก็นอนฝั่งขวานะ ฉันจะนอนฝั่งซ้ายเองอะดีไหมะ นี่มันไม่ใช่หนังนะ
งั้นคุณก็ดูหนังซะ โอเค โอ้ย เออ เออพวกเขาจะรู้เรื่องของเราได้ยังไงกันล่ะ จริงไหมปายาน ตอนที่เราอยู่ด้วยกันที่วัดเนี่ย คนก็คิดว่าเราเป็นสามีภรรยากัน ถ้าอยากอธิบายคุณก็ต้องเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังทั้งหมดเลยทำไมคุณต้องทำให้เป็นปัญหาด้วยเนี่ยฮะ ถึงจะมีแค่ห้องเดียวและก็เตียงเดียว แต่เราต่างก็รู้นี่ เราน่ะเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้น แค่นั้นเอง
อ๋อใช่ คืนนี้คุณก็เลยต้องนอนที่พื้นยังไงล่ะ
อะไรนะ ผมไม่นอนที่พื้นแน่ ผมจะนอนบนเตียงอ่ะ
วันนั้นคุณนอนอยู่ใต้เตียงฉันที่หอพัก ไม่เห็นคุณจะบ่นแบบนี้เลยนี่
โอ้ โอ้วันนั้นผมไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ แต่วันนี้ผมมีสติครบถ้วนดีนะ ดังนั้นผมจะไม่นอนที่พื้น ผมจะนอนบนเตียงเท่านั้น คุณเลือกได้แค่จะนอนซ้ายหรือว่าขวาน่ะ เลือกมา
นี่ คุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ
อุ๊ย
ฉันจะไปอาบน้ำก่อนฉันกลับมา คุณจะต้องลงไปอยู่ที่พื้นแล้วแล้วก็นอนซะ เลิกดูหนังผีด้วย ฉันไม่ชอบเลยรู้ไหม ปิดซะ
ยอมรับซะว่าคุณขี้ขลาดน่ะ
อะไรนะ ฉันขี้ขลาดเหรอ จริงเหรอขี้ขลาดเหรอ ฉันเนี่ยนะ
ปล่อยหูผมถ้าหูผมตึงใครจะแต่งงานกับผมเนี่ย ขอร้องละอ๋อ โอ้ย
สามีที่ร้าย จันทร์ถึงพฤหัส เวลา 19.50 น.